เอิงเอิงเอย HOLLYWOODGAME NIGHT THAILAND ผมนี่เป็น big fan เลยนะจะบอกให้ นี่ผมติดตามพี่วิลลี่มาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ตัวเล็กๆ จนตอนนี้ ใหญ่เออ
ตอนนี้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่แล้วก็ใหญ่ใหญ่บอกมามาที่นี่ดีใจหนักหนา พี่วิลลี่ครั้งหน้าเชิญผมมาด้วยได้ไหม
ได้เลยได้เลยจะมาเมื่อไหร่เฮ้ย
มาเมื่อไรก็เมื่อนั้น พี่ชวนมาฉันแล้วก็มาได้ เออเออแล้วก็มาได้ วันนี้ผมดีใจที่ได้มาที่นี่ได้มาเจอกับพี่ๆทั้งมากมายอ้าวเอชา เอชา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 น้อยแม่
ขอบคุณครับโอ้โห